หลังจากยิงนกตกปลาหาเห็ดหาหอยนะวันนี้เราก็ มากลับเข้าสู่การหาเห็ดโคนนะครับ ชุดสุดท้ายของของปีนะสุดท้ายยัง
เอ่อไม่แน่ใจอาจจะมีน้ำค้างอีกรอบหนึ่งแต่
อาจจะมี ไอ้ย่นไอ้ย่นเหรอ
ใช่
ครับวันนี้เราก็มาหาเห็ดโคนนะครับก็ปีนี้มันออกแปลกๆเนาะออกแบบว่าหาย ออกแบบแม่งอยู่ดีๆก็ไม่ออกอะไรเงี้ยไม่เหมือนปีที่แล้ว อ่ะเดี๋ยววันนี้เรามาป่าแถวๆพนมทวนนะครับป่าอะไรก็ไม่รู้เราแม่งก็มาตามเขาเห็นเห็นชาวบ้านขับรถเราก็ขับตามแง่หยอกหยอก <laughs> เดี๋ยวเรามาดูครับวันนี้เข้ามาประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะเจอแล้วนะครับนี่ ครับคนเจอเดี๋ยวเรามาดูเห็ดกันนะครับเดี๋ยวกลับกล้องให้ นี่นะครับนู้นไกลๆตรงนั้นนะครับประมาณอยู่ สี่สิบห้าสิบดอก หยอกหยอกหยอกสี่ห้าดอก แล้วก็ตรงนี้นะครับข้างหน้าเราเลย
อืม
นี่
อันนี้นะค่ะใช่ไหม
นี่อันนี้นะครับ คือมันเป็นดินแบบร่วนๆครับมันก็ขึ้นทีเดียวเลยฟุบนะครับ ตุมๆกับคอมๆนะครับก็ประมาณ ตรงนี้ประมาณยี่สิบกว่าดอกนะครับ ก็ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าคืนนี้เราจะได้เยอะไหมป่าพนมทวน อ่ะเดี๋ยวขอตัวทีมงานขุดก่อนครับ สวยนะครับสวย
ไม่ใช่เห็นเห็ดอย่างนี้แล้วเดินซาดหมดนะพี่เปิ้ลเน้นเคลียร์นะ
<laughs> โอ้นะครับเห็ดขุดง่ายนะครับรากยาวนะครับ มันเป็นดินแบบร่วนๆนะครับ ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับเราเดินหารอบๆแล้วนะครับตอนนี้ ได้เท่านี้นะครับ <laughs> ประมาณแค่ยี่สิบดอกได้
ขึ้นแค่สองเจ้า
แต่สวยครับรากยาวเลย โอเคครับเดี๋ยวขอตัวไปหาต่อก่อน
ผมไม่ได้ใส่เสื้อคลุมมา
เข้ามาเข้ามาดูนะครับเส้นทางของเราต้องมุดกันลุดทุดแบบนี้ นะครับอยู่ในดง ในดงนะครับนี่
ขึ้นขึ้น
นี่นะครับเดี๋ยวเราจะให้ดูเราก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับอีก
เพื่อนเห็นอะไร
แปลงหนึ่งอันนี้เป็นคอมคอมนะครับ แล้วก็มี นี่นะครับ
นี่เป็นเบ้านะครับ
ยาวไปถึงนู่นนะครับนู่น
มันอยู่ใต้นี้นะ
เปิดทางเลยสิครับเปิดทาง
นี่
ครับ
ทำไมพี่ไม่เปิดทาง
นี่นะครับ
มันอยู่ใต้นี้นะครับ
ก็เดี๋ยวก่อนนี่ นี่นะครับ
อยู่นี่นะครับ
ดอกสวย แล้วก็ตรงนู้นอีกตรงนู้นอีกนะครับ
นี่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 
เยอะไหม
เนี่ยเบ้าหนึ่งสี่สี่สามดอกชัดๆแล้วก็ตรงนู้นอีก
โอ้โห กี่ร้อยดอกแล้วนะนะ
แล้วก็นัวตรงตรงนัวน่าจะใช้
พันกว่าดอก
ตรงนู้นอีกเหรอ
น่าจะใช้ตรงตรงอ่ะ
อืม นะครับก็ สวยงามนะครับเห็ดสวย
ขอแอคนะครับ
นี่ ขอแอคหน่อยได้ได้เดี๋ยว
ไม่เจอกันนาน
โอ้ยจริงๆด้วย
โอ้
คิดถึงจังเลย
เยอะเลย
ตรงตรงนี้
ครับ
เปงนี่เปงออกดิ
ตรงตรง นะครับใช่ปะเยอะปะ
เยอะให้ตูบ
โหอยู่ในดินยังมีอยู่นะครับ
นี่ตรงนี้เปิดใบไม้มาตรงตรงนี้
อ่าเดี๋ยว
เห็นไหม
เอาไฟออกเอาไฟออก
นี่นะครับ
นู่นไปยันนู่นเลย
หูดอกคอมแล้วอะ
อืมเปิ้ลใส่เงียนเอ้ยใส่เซียนครับผม
อ๋อ
นี่
อืม
เดี๋ยวก่อนนะอ๋อในในดินนั้นเยอะไหมกี่ดอก
ไม่รู้ไม่รู้ยังไม่ได้
ไปครับ
เนี่ยนะครับโผล่หัวตรงนั้นปลายไฟผม
นี่ครับผมไปนู่น
อืม เนี่ยรอยใครมางัดไม่รู้ไอ้เหี้ย
อืมมีใครมางัดก็ไม่รู้
งัดไม่โดนเนี่ย
เข้าไปข้างในนู้นครับ
แทง มีคนแทงก่อน
นี่ครับผม
เออ
ทีมงานใส่เซียนอีกแล้ว
อ่ะเดี๋ยวเรามาขุดกันนะครับ
มันเข้าไปนะครับ
มีอีกนะครับมีอีกนะครับ
ตามดูผลงานชิ้น
เพิ่มเพิ่ม
นู้นเต็มเลย
โอ้อันนี้อยู่ในดินนะครับ
ลามไปนู่นเลย นู่นเห็นไหม
นี่นี่นี่
เห็นไหม
ชุดนี้อยู่ในดินนะครับก็บางทีดินแตกๆเราก็
นู่นเห็นไหมขาวๆนู่น
ต้องเปิดเปิดดูหน่อย
เห็นไหม
สวยมาก
นี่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  มาให้ดูนี่โอ้โหนี่มา
ยอดครับ นู่นอยู่ข้างใน
นี่นี่ นี่นี่ นี่ขึ้นโคน
กำลังตื่นเต้นนะครับยังไม่ขุดกันเลยตอนนี้
แล้วก็ยันนู่นไง
<laughs> โอเคเดี๋ยวเรามาขุดกันแล้วเดี๋ยวมาดูผลงาน
นี่ แล้วฝั่งนู้นนะ หมดเลย
เยี่ยวซุปครับ
กำลังขุดนะครับตอนนี้ เมื่อกี้ขออภัยนะฮะเสียงดังชนกันไม่หน่อยครับกำลังตื่นเต้น <laughs> เออยังยังกับช่องสามห้าเจ็ดแย่งกันถ่ายครับ
สามห้าเจ็ดสิบเอ็ดไอทีวีชนกัน
วันนี้เรามากันสี่คนนะครับ อันนี้กำลังขุดนี่นี่นี่ขุดหนึ่งที่นะครับ ผมผมก็ให้ดูตรงนี้ขุดอีกนะครับ
เบ้าเดียว
นี่นะครับนี่ก็กำลังขุดอยู่ ครับเห็ดกองไว้แล้วก็นี่อีกมุมหนึ่งนะครับนี่กำลังขุดอยู่
ไล่คนละหน้า
อืมนะครับสามสี่จุดแล้วกูมาทำอะไรเนี่ยถ่ายคลิปอย่างเดียวเลย <laughs> นี่นะครับก็สำหรับแปลงเมื่อกี้นะครับก็ได้มาประมาณสัก เกือบเจ็ดขีดได้ครับ คอมคอมสวยๆนะครับดอกแบบสมบูรณ์มาก แต่เรามาเจอช้าไปนิดนึงไม่งั้นก็จะได้ตุมๆ โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูต่อว่าคืนนี้เราจะเจออีกเปล่า นี่นะครับ เราก็ ทำการแพ็คใส่ถุงอย่างดีแล้วก็ข้างๆเขาตะโกนบอกว่าเดี๋ยวเสร็จแล้วมาตรงนี้หน่อยอ่าไม่รู้ว่าจริงเปล่าเดี๋ยวเราไปดูกันครับเก็บของก่อน นี่นะครับมันก็เมื่อกี้นะครับ จังหวะที่เรากำลัง เก็บเห็ดอยู่นะครับแล้วเขาก็เรียกครับพี่เปิ้ลเรียกว่าเดี๋ยวเสร็จแล้วมาตรงนี้ต่อหน่อยนะครับเดี๋ยวลองมาดูกันว่าเจอเยอะไหมในดินเหรอ
ปิ้ม
ฮะ
มันปิ้มปิ้มดินแตกๆเพิ่งเปิดมาดู
อ๋อแสดงว่ามีอีกดิ
ไม่รู้มัน นี่ใครเย่งอยู่เนี่ย
เดี๋ยวนะครับ ตอนนี้โหแบบเจอเยอะมากครับตุ่มๆเดี๋ยวผมจะเปิดหน้าดินก่อนนะครับ เจอตุ่มๆในดินเยอะมาก นี่โอ๊ยอุ้ยหนามเกี่ยวหัวโอ๊ยโอ๊ยเจ็บ เยอะมากอะเยอะมากจริง เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดไลฟ์เปิดก่อนครับแป๊บนึง โอ๊ยหนามเล็บเยี่ยว อาจจะสั้นๆหน่อยนะครับคนเดียว ถือกล้องคนเดียว
อืม
<laughs> กำลังตื่นเต้นในการถ่ายรูปครับแปลงนี้โอ้โหขึ้นทั่วเลยครับอยู่ในดินเลย ใช้เวลาในการแหวกหน่อยนะครับนี่ข้างหน้า
อืม
เป็นคอมนะครับ แล้วก็ไล่มาด้านนี้นะครับนี่เห็นไหมครับ
อืม
สามสี่ห้าดอก
เต็มเลยนะครับ
ดอกตูมนะครับ
โอ้โหหัวรุดอีเหี้ยอยู่ใต้ดินอยู่อยู่
นี่ นี่นี่
อืมอืม
รอบกอเลย
นี่นะครับมี นี่นะครับตูม
อืม
แล้วก็นี่นะครับนี่ชุดใหญ่ นะครับ นี่
อยู่ลึก
นี่อีกนะครับ นี่ แล้วมันจะมีแบบกระเด็นกระดอน
ใต้ดินอีกไม่รู้เท่าไหร่
นู่น นู่นเนี่ยพี่เปิ้ลชี้ให้ดูหน่อย นี่อีก อ่ะ นี่อีก เยอะ แล้วไม่หมดนะ ฝั่งนี้ก็มีอีกนะครับ
อยู่ใต้ดินครับนู่นข้างหลังเลยนู่นด้วย นู่นอีกรอบ
ผม ตรงนี้อีกข้างหลังผม เนี่ยขาผมดูนี่
รอบ
ผมไปไหนไม่ได้ เห็ดอยู่นี่
บนล้อมรอบด้วยเห็ด
แล้วเห็ดอยู่ซ้าย
เออหน่อยใต้วังขามันยังมีเลย
โอ้
อืม ใต้วางขาก็มีเนี่ย
นี่ใส่กรอบก็สวยนะเราเกลียด
โอ้อาจจะงงหัวหน่อยครับ เพราะว่าอยู่ข้างในคนเดียว ไม่ใช่อยู่ข้างในดิ เป็นตากล้องคนเดียว
แขนขากระทายไปดิ
โอเคครับ เดี๋ยวผมขุดก่อนนะครับ มันเยอะ
ยังปน
มัวแต่ถ่ายรูปเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวพวกขุดหมด <laughs> ว้าว
เครดิตเครดิตใคร
หลับเปิ้ลก็ได้อะ
เย้
เฮ้ยคนละครึ่ง
ไปตก
อ่ะ
ค่อยรูดดู เนี่ย
เฮ้ยพูดแล้วหรอกูยังไม่ถ่ายวีโอเลยส่งให้กูด้วยนะ
เอาถ่ายแล้วเก็บมาแล้ว
ส่งให้กูมั้งอะ
นี่ครับ ผลประกอบการชุดนี้ แต่แดม แต่แดม แต่แดม
ฝีมือเปิ้ลตกปลานะครับ
โอ้โห สวยๆ ตุมๆ ทั้งนั้นเลย
เครดิตให้ใครครับ
โอ้โห
ผมไก่กรอบดีไลฟ์พี่เบิ้ลมั่งเนี่ย
เอาลองโอเคครับ
ดอกแบบหน้าลิ้มหน้าเลียมาก
ไป
หน้าลิ้มเลีย
ไป
หน้าลิ้มลอง <laughs> นะครับ ก็ เป็นเพลงที่ เจอแล้วยิ้มนะครับ
เป็นหน้าเป็นตา
ใช้เวลานานมาก เพราะว่าอยู่ใต้หนามเล็บเยี่ยว
เอาเฮ้ยไหนก็เหมาะลกๆไปไหนแล้ววะ
แล้ว
<laughs> ก็เมาะลกๆไปไหนแล้ววะ เราก็พวนกัน ก็คือ
หมดแล้วมั้ง
ดีว่าเห็ดไอดินมันขุดง่ายนะครับ อ่ะ เดี๋ยวยังไงก็ ยังไงก็อะไรดีวะ <laughs> ยังไงก็เดี๋ยวอาจอาจจะต้องปิดคลิปก่อนว่ะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะนานเกินนะครับ เพราะว่ามันมันหลายชุดแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวใคร อยากดูต่อนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่า อี พี สอง เราจะได้เยอะไหมนะครับ เดี๋ยวยังไงไปรับชมต่อ อี พี หน้านะครับ โอเคสำหรับอันนี้ก็ปิดตรงนี้แล้วกัน บ๊ายบาย
ไปดูที่ข้างหน้า
มีฝนทิ้งเลยนะ ฝนไก่